การเจริญพระพุทธมนต์ เกิดพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสิบสาม ก็จบลงแล้วในช่วงนี้ก็จะได้ทำพิธีเปิดป้ายอาคารศุภนันตฤกษ์เป็นอาคารผู้รักษาศีลปฏิบัติธรรม เนื่องจากวันนี้เป็นวันโยมพิสมัยศุภนันตฤกษ์ผู้เป็นเจ้าภาพหลักและบรรดาญาติโยมที่ร่วมบริจาคอาคารหลังนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วก็ขอเปิดอาคารศุภนันตฤกษ์ผู้รักษาศีลปฏิบัติธรรมณโอกาสนี้
ถ่ายหน้าป้าย